กราบสวัสดีทุกท่านและท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม FM Gamer TV นะครับวันนี้จะมา cast เกม ไลเรนเจอร์ นะครับ โอเคครับ มาต่อเลยครับจาก part ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมมี225เพชรเดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเล่นมานิดนึงครับ โอ เคลุย นะครับถึงตรงนี้แล้วนะ คุณรถเกมเมอร์ทีก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับคุณนิกก็ไม่รู้เล่นอยู่หรือเปล่า ลูโดเกมเมอร์ทีวีครับ โอเคมาเล่นกันต่อดีกว่า หรือแซนคุงเขายังเล่นอยู่หรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ เนี่ยถ้ามาถึงไอ้พวกด่านนี้มันจะมี6ดาวให้ด้วยเว้ย นะครับสำหรับคนที่ไม่มี6ดาวมีแต่5ดาวแต่โจมตีแข็งแกร่งเนี่ยโอ้ถ้าคุณสมได้จะจอดมาแต่ผมไม่ได้นะฮะกดไม่ได้เลย เฮ้ยโอ้กดผิด โอ้เดี๋ยวเป็นดอนจัดมา แต่ฟ้าผมสามารถใช้ตัวโดนัทได้นะโอ้ งานเยอะนะงานไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ จัดนี้แล้วกัน ต้อง เดี๋ยวนะ เอา พอ บางครั้งมันก็เป็นแบบนี้ โอ้ย3อันจริงเลย ผมทำการไปอัพมานิดหน่อย ตัง200,000เหลือเท่าไหร่ก็เหลือ 100,000แล้วมั้งเนี่ยตอนแรกเลยเหลือ 10,000แล้วก็พอก็เอามาเล่นนะ จนได้ตังค์โอเค ตอนแรก ล่าสุดตอนนี้ผมยังไม่อัดคลิปคือตั้งแต่ตอนแรกๆแหละตอนนี้ผมอยู่ด่านประมาณ ด่านแรกๆนะครับอยู่ด่านแรกๆเลยตอนที่ผมอยู่ด่านแรกๆผมเล่นเรื่อยๆคือผมไม่ใช้ตังค์เลย ตอนนั้น เรื่อยๆพอทีนี้เอ้ยไปอัพบ้างไปอัพสักหน่อยดีกว่านะครับ ตังค์ตอนนั้นผมก็มี800,000ไปอัพจน หมดตูนเลยหมดเกลี้ยงเลย ไม่มีตังค์เหลือเลย อ๋อแหลก ขอเจมนะครับผมอยากใช้เจมมาละเจม ไหนอะเจมมาแล้ว ปิ้ง เกมใช้ชอบ เลือกตรงนี้มา อัพหน่อย เดี๋ยวเลย ไป มือเรือ แบบว่า ปึ๊บโอ้ได้เงินไว้ถือว่าโอเคอยู่ ปึ้ง เชื่อมติดงานอยู่นะเนี่ย ลุยครับ นี่ต้องมาเลือกตรงนี้ทีมที่3เอาคุณเนิร์ดเกมเมอร์ทีมด้วยไม่เดี๋ยวค่อย ช่างมัน เอาไว้เล่นด่านอารีนาก็ได้ อารีนา เอลไฟ สองก็โห ผมไม่เคยใช้เกาะนี้ เกาะคือมันจะอยู่นานไหม มันก็อยู่นานอยู่นี่หว่า โคตรนานอ่ะ ปกติไม่นานเท่านี้อ่ะปกติมันจะหยุดแค่ตรงนี้เท่านั้นครับ โอ้ถือว่า นานอยู่นะถือว่านาน นี่คือ ปากกาไม่ที่บุ่ม ตอนผลิตแร่ผมว่ามันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ต้องไปอัพ ครับ มันยังไม่เร็วทันใจ ต้องแบบปุ๊บปุ๊บ1,000ปุ๊บปุ๊บ1,000อย่างนี้เลย นะ โอ้แหละ ปึ้มได้เงินอีกแล้ว อยากให้ผมรวยหรือไง อ๋อโหลดนานมาก มี160,000โอ้ ได้60,000ละ ก็ เย่เย่เย่ ดาวเตียง ฐานทัพของเมฟิสโต มีสมบัติของซัลลี่ ตอนนี้ยังไม่ได้สถานีโอกาส193ถึง196โอ้ยเลยมาไกลแล้วเนี่ย100โอ้ย นี่193ถึง196เนี่ยครับต้องเป็น1 2 3 4 5 5ด่านเอ้ย4ด่านนี้นะครับ193กับ196ผมไม่เข้าใจว่าไอ้พวกนี้ สมบัตินี่มันเก็บแล้วมันไปทำอะไรได้ เนี่ยเอาจริงๆสมบัติแล้วมันเก็บแล้วมันไปทำอะไรได้ ก็ไม่รู้ มีโยนา พกดาวด้วย ขอล่างอันต้าเลยมั้ยเพื่อนสนิทคนนี้ ขอล่างอันต้าทั้งทีม ล่างอันต้าทั้งทีม ล่างอันต้าทั้งทีม ล่างอันต้าทั้งโอ้ยกดทีมผิดอีกแล้วอ๋อไม่ได้ล่างอันต้าทีมแต่ได้ตัวใหม่มาด้วยหนึ่งตัว เห็นไหมครับตัวที่มันใส่ชุดสีชมพู และถือเหมือนเนี่ยถือลูกบอลกาชาเนี่ย นะครับ ใช้ได้ มันจะเป็น ต้องปุ่มปั๊มอยู่อย่างนี้ ครับ เอานี่อ่ะ โอ้ ก็อย่างกับมูลใส่ชุดเดอะแฟลชเลย แต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันผมก็หาเนี่ย โอ้ยแค่ไม่กี่ด่านอีกแค่ด่านนี้ไม่นับเพราะเราอยู่ด่านนี้แล้วอีกแค่หนึ่งด่านก็จะไปถึงด่านบอส นะ คือหนึ่งด่านอีกหนึ่งด่านข้างหน้านี่แหละก็คือด่านบอสเลย คลาสโจโจ ตรงนี้อาจไม่มีแสงสว่างพอเรามาอยู่ตรงนี้เว้ยถ้าเรามาอยู่ด่านนี้ปุ๊บมันยังมีแสงสว่างจะทีอ่ะ นะฮะ ลุย มันที่215นะ แม่ทีมที่3คราวนี้ไม่เดิมโอ้ย เอาคุณบอสมาช่วยไหมหรือเอา คุณโดเกมเมอร์เอาคุณโดเกมเมอร์ทีวีมาช่วยดีกว่า เขามี2 channel ครับ ปั๊บปั๊บ โอ้ นี่ครับ ทำไมต้องเป็นตัวกระต่ายเอาเป็น บาวก่อนที่มันจะเป็นกลายเป็นบาวโพไซดอนหรือเปล่า กลายเป็นตัวนี้ซะอีกครับ ผมก็มีแล้วผมมีแล้วนี่ก็ โอเค แล้วก็ล่างของกลางก็โอเคเลย ผมจะได้ไม่ต้องปล่อยตัวกระต่ายของผมไป โอเคก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ว่า เอาเจมนักเวทขาวออกมา อ๋ออยากได้ร่างอันตราของเกม ถ้ามีรูบี้600แล้วจะไปสุ่ม เดี๋ยวก็จะป้อง คูปองอ่ะเป็นสีฟ้าๆนะถ้าผมมี5นั่นแหละจะไปสุ่ม50รูบี้ทีนี้มันจะได้อะไรโอ้ครั้งที่แล้วได้เกมนักเวทขาวมาอีกตัวก็ผมมีเกมนักเวทขาว2ตัวนะฮะ จะให้เลเวลมันแบบ สมมติเลเวลแค่120มันเต็มแค่นั้นถ้าใส่ตัวเดิมไปอีกมันจะแบบเพิ่มอีกนะครับได้เลย เก็บไว้ไม่อัพตอนนี้นะครับ ผมว่าก็คุณก็ควรที่จะมีตัวเนี่ยโคนี่ ยูนิคอร์นโคนี่มั้ง จำไม่ได้ที่มันเป็นโคนี่ขี่ยูนิคอร์นที่ผมมี มันเป็น สามารถ buff พลังให้ได้นะฮะ buff พลังโจมตีตัวหลักได้ ถือว่ามันก็โอเคโอ้ได้มนต์ใหม่แก ด่านบอสนะฮะ มีรูบี้240เลยนะครับ ปึ๊บ เก็บให้ได้500รูบี้ดีกว่า ช่างมันเถอะ ลุยเลย ผมเอาคนสนิทแล้ว ขอเป็นร่างอันต้าขอเป็นโคนันร่างอันต้า หรือก็คือโคนัน ที่เป็นชุดใส่ร่าง อะไรวะ อ๋อไม่ได้เว้ย ช่างแม่งโอ้ย ไปนี่เว้ย และ บราว สีขาว บราวสีขาวปะ อ๋อบราวสีขาว ผมจำชื่อมันไม่ได้โว้ย ไฟ ไปไกลๆส้นตีนผมเลย บราวสีขาว บาวตะข่าย ผมไม่รู้จักบาวตะข่าย บาวสีขาวใช่ไหมวะผมจำชื่อมันไม่ได้อ่ะ แล้วก็ตัว บาวสีขาว จะเต็มนะจะเต็ม นี่เจอ ลุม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 ล้อมบอสมาบอสตายแล้วบอสตายแล้วทีนี้ก็หวานหมูครับไม่มีอะไรยากเกินไปถ้าบอสมันตาย บาวเสือขาวมาช่วยเลย ไม่ได้ช่วยแล้วครับ ไม่ใช่เคยก็อย่างเดียวผมจำมันได้ผมจำไม่ได้แต่มัน มีคำว่าเสือขาวด้วยมั้ง บ้าเสือขาวบาว บาวเสือขาวแค่นี้หรือเปล่า มาตรงนี้มาผมจะมาบัฟพลังให้ พวกนี้นะพวกนี้ ผมตีข้างหลัง จะบอกนะว่ามัน โดนมันเหรอ นึกว่ามันโจมตี เอางี้โอเคได้หมดได้หมดได้อยู่ได้อยู่ เกมมาเอาเกมออกมา ชนะเราแค่นี้ก็ชนะแล้ว ง่าย ถ้าบอสมันตายทีก็ง่าย บอสกระจอกมากครับ ดูท่าของไอ้ตรงนี้ดิ โอ้ย ไฟนรกอะโคตรแรง ปุ๊บ โอ้ได้มูลทำไมไม่ได้6ตัว6ดาวเอาดีว่า6ดาว6กระจอก ผ่านแล้วโว้ยแน่สว่างแล้ว กุ๊ก ขังวิญญาณ ออกมาก่อนดิ โอ้ยังเหลือเลย นี่นะ เกมเรื่อยๆ103เรามาดูอารีนาดิ มา โอ้ เฮ้ยเขาจะโหดกว่าเราไหมวะเนี่ย ผมมีเกม2ตัว เฮ้ยได้ด้วยเฮ้ย มันแน่นอนครับตรงนี้ครับ เลือกมาเฮ้ยตัวนี้เหรอ นี่ไปดีกว่า เอานี่มาแล้วอันตรา นี่ไปด้วยเอานี่ไป ก็นี่ไป แล้วก็นี่ไปดีกว่า โอ้ยสามารถใช้เองได้โอ้ดีเนี่ยผมจะโคตรเท่ เอาคุณโบ๊ทไปก็แล้วกันครับ ปึ๊บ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 รอรถ ดูว่า ใช้ตัวซ้ำไม่ดู ว้าทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย นะครับซึ่งนี่เป็นเหนียวของงานคุณโบส แต่เจมที่มันเลเวล7มันจะชนะเหรอ ไอ้เกมที่มันไอ้ตัวเลเวล14ไอ้ตัวเนี้ย ตัวต่อจาก เกมแรกสุดนั่นแหละ แต่ผมว่าผมอาจมีสิทธิ์ชนะเนี่ย ผมว่าผมอาจมีสิทธิ์ชนะฐานมันใกล้พังแล้วครับ พังเรียบร้อย โอ้ยชนะโอ้ย ชนะ ชนะชนะชนะ โอ้ชนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอาไหนวะ อันนี้ก็แล้วกัน ปิ้ง โอ้ได้ค้อน3ดาวมาด้วยโอเค ปึ๊บ อือหือ ตัวใหม่8ดาว8ดาว ไปชนะไหมเนี่ยผมว่าไม่ผมว่าผมไม่ชนะเลยแหละ ผมไม่ได้ตัวเก่งขนาดนั้นสักหน่อย เขาว่าสุ่มแถบ ผมอยากได้ร่างอันตาผมสุ่มได้ร่างอันตาแค่ตัวเดียวเอง โคตรเซ็งเป็ด ชีวิตนี้ สุ่มได้แค่ร่างอันตาตัวเดียว The fuck ass Oh my god โอเคครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย20 นาทีแล้วโอ้โห ไป อัพเกมดีกว่าแล้วจบคลิปนะครับ อัพเวลเกมเพิ่มเลย ไอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ย 51% เนี่ยนะครับ 51% คืออะไรวะ เฮ้ยได้ด้วยใช้เร็วหนานี้ได้ เยี่ยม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  เพิ่มแม็ก อ๋อ ซิกแซกอันนี้น่าจะไม่ได้อ๋อใช่ใช่ถ้ามันเป็นแม็กอย่างนี้จะไม่ได้ เอานี้ไป มามามา120ตรงนี้มันอัปเกรดต่อไปไหม เรียบร้อย รีบมาเพิ่มระดับดิ เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเพิ่มต่อมันจะได้เต็ม ไม่ขายไม่ได้ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะ นี่เลย เพิ่มแค่หนึ่ง ปุ๊บซิกแซกซิกแซก อันเนี้ยคือ เฮ้ยเป็น120ใช่ไหม ตรงนี้คืออะไรวะ76อ๋อเป็นเลขเลเวลตรงนี้เนี่ย ลีโอนาร์ดผมมีลีโอนาร์ดหนึ่งดาวอยู่นะ โอเคของ โหเพิ่มทั้งคู่ มันเกินไป เกียร์สันไว้จำได้ว่าเรามีตัวหนึ่ง โอเค110ไปจัดทีมแป๊บ ทีมที่หนึ่งก็จะเป็นทีม6 2โอเค ไม่ผมใช้ทีมที่3นะครับ ทีมนี้ก็ อ๋อ ไม่มีใครที่คิดถึงไม่มีใครที่จะคิด ก็จะเกี่ยว เราคนลี่ นี่ นี่มา นี่มา นี่ นี่มา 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 บันทึกก่อน กดยกเลิกเดี๋ยวกดนี่โอเค ทีมนี้ จะเป็นเจม นี่โอเคไม่ซ้ำ ทำไม่ได้ด้วยไง อันนี้ไป เก็บสติ๊กเกอร์มา นี่ไป สติ๊กเกอร์สุดท้ายก็คือพี่หมูของเรานั่นเอง ทึกเรียบร้อย ทีมที่หนึ่งมันจะไปชนะ ก็แค่ด่านแรกมันก็จะคงจะชนะ แรกแล้วนะ เลย เอ้ยลืมล็อกแล้วปิดช่องเอ้ยลืม เออถูกแล้ว ถูกแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้บอกว่าอัพเกมมาเนี่ยก็ไอ้นี่ใช่ไหม เออว่ะ งั้นจบคลิปเลยแล้วกัน